สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับ KruNang ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเจอกันในเรื่องการหา ค.ร.น.นะคะอ่ะคราวที่แล้วหาหรมใช่ไหมคะหรมก็คือหารร่วมมากอ่ะคราวนี้วันนี้เป็น ค.ร.น. ค.ร.นคืออะไรอ่ะมาดูความหมายก่อนเนาะ ค.ร.น ย่อมาจากคูณร่วมน้อยนะคะ หมายถึงจำนวนเต็มบวกที่น้อยที่สุดที่หารด้วยจำนวนที่ครูกำหนดให้เนี่ยลงตัวอย่างเช่น ค.ร.นของ สิบสอง และ สิบแปด คือ สามสิบหก อ่ะหมายความว่า สามสิบหก เนี่ยเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดที่สามารถหารด้วย สิบสอง และ สิบแปด ลงตัวทั้งคู่นั่นเองอ่ะวันนี้ครูจะพาหา ค.ร.นโดยวิธีการหาตัวคูณร่วมนะคะอ่ะทำยังไง วิธีการคร่าวๆก็คือเราจะต้องหาพหุคูณของจำนวนที่ครูกำหนดให้นะคะ และหาตัวคูณร่วมที่มีค่าน้อยที่สุดนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยเนาะเพื่อให้เข้าใจง่ายๆอ่ะตัวอย่างสมมุติว่าครูบอกว่าให้หา ค.ร.นของ สอง และ สาม อ่ะเอาเลขง่ายๆเลยเนาะหา ค.ร.นของ สอง และ สาม หมายความว่าต้องหาจำนวนน้อยที่สุดที่สามารถหารด้วย สอง และ สาม ลงตัวนะคะอ่ะอันดับแรกครูบอกว่าให้หาพหุคูณใช่ไหมคะพหุคูณคืออะไรพหุคูณก็คืออ่ะผลคูณของจำนวนนั้นๆกับจำนวนอีกจำนวนหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวครูทำให้ดูเลยดีกว่าเพื่อให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายๆพหุคูณของ สอง คืออ่ะพหุคูณของ สอง หมายความว่า สอง เนี่ยไปคูณกับจำนวนใดๆนั่นเองอ่ะเริ่มตั้งแต่หนึ่งเลยเนาะสองคูณหนึ่งเป็นสองอ่าใช่ไหมคะคูณหนึ่งแล้วต่อไปก็ต้องคูณสองใช่ไหมคะสองคูณสองเป็นสี่ สองคูณสามเป็นหก สองคูณสี่เป็นแปด สองคูณห้าเป็นสิบ สองคูณหกเป็นสิบสอง สองเจ็ดสิบสี่ สองแปดสิ หก สอง เก้า สิบ แปด อ่า สอง สิบ เป็น ยี่สิบ อ่ะ มันจะคูณไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ อ่ะ เห็นไหมคะ มันจะคูณไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดเนาะ อ่ะ ไปถึง สองคูณล้าน สองคูณสองล้าน อะไรเลยก็ได้เนาะ อ่ะ ครูก็เลยเขียนเป็นจุดไข่ปลาแบบนี้ ก็คือหมายถึงว่าไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมา พหุคูณของสองได้แล้ว ต่อไป พหุคูณของสาม อ่า เพราะว่าเรากำลังจะหาคอรนอของสองกับสามเนาะ เราก็ต้องหาพหุคูณของสองกับสาม พหุคูณของสามก็คือเอาสามไปคูณกับจำนวนใดๆเนาะ ไปเรื่อยๆ อ่า เริ่มตั้งแต่หนึ่งเลย สามคูณหนึ่งเป็นสาม สามคูณสองเป็นหก อ่า สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ อ่ะ จุดจุดจุด หมายถึงคูณได้เรื่อยๆ อ่ะ สามคูณอะไรก็ได้ สามคูณร้อย สามคูณพัน สามคูณหมื่นได้ไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นครูก็จะเขียนจุดไข่ปลาแบบนี้ แปลว่าไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ หลังจากนั้นเราได้พหุคูณของทั้งสองและสามแล้ว ให้เรามาดูว่าผลคูณตัวไหนที่มันมีค่าเท่ากัน อ่า ผลคูณตัวไหนที่มันมีค่าเท่ากัน ก็คือจับคู่นั่นเอง อ่ะ จับคู่เนาะ มีอะไรบ้าง ตัวแรกเลย อ่า หก ใช่ไหมคะ หก นี่ เหมือนกันเนาะ มีอะไรเหมือนกันอีก สิบสอง ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็อะไรอีกคะ สิบแปด เนาะ สิบแปด อ่า จริงๆมันมีอีกเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้หาต่อใช่ไหมคะ ตรงนี้คือจุด อ่า ที่ครูจุดไว้คือหมายถึงว่ามันมีไปเรื่อยๆเนาะ อ่า ตอนนี้เราก็เอาแค่ตัวที่เราเห็นตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น อ่า ตัวคูณร่วม ตัวคูณร่วมหมายถึงผลคูณที่มันเท่ากันนี้นะคะ ตัวคูณร่วมของ สอง และ สาม อ่า ได้แก่ ได้แก่อะไรบ้าง อ่า ตัวแรกคือ หก อ่า ตัวต่อมา สิบสอง อ่า แล้วก็ สิบแปด ใช่ไหมคะ และไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้หาต่อนะคะ อ่ะ อันนี้แค่ตรงนี้ที่เรา ที่เราเห็นนะคะ อ่ะ ตัวคูณร่วมของ สอง และ สาม ได้แก่ หก สิบสอง และ สิบ อ่ะ สิบแปด แล้วก็ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น อ่ะ ตัวคูณร่วมน้อย หรือ ครนนั่นเอง ตัวคูณร่วมน้อย หรือ ครนของ สอง และ สาม คือ คูณร่วมน้อยก็คือตัวที่น้อยที่สุดนั่นเอง ตัวที่น้อยที่สุดที่ สอง และ สาม มันหารลงตัวคือตัวไหนคะ อ่ะ ตอนนี้เรามี สาม ตัวใช่ไหมคะ ตัวที่น้อยที่สุดก็คือ หก นั่นเอง เพราะฉะนั้นตัวคูณร่วมน้อยหรือ ครนของ สอง และ สาม ก็คือ หก นั่นเองค่ะ อ่า ได้ไหมคะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเอาสักอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ อ่ะ สมมติครูบอกว่าหา ครนของ สอง สาม และ สี่ อ่ะ คราวนี้ สาม ตัวเลย คราวนี้ สาม ตัวพร้อมกันเลยนะคะ อันดับแรกหาอะไรก่อนนะ พหุคูณใช่ไหมคะ ของ สอง คืออะไรบ้าง อ่ะ ก็คือเอา สอง คูณไปเรื่อยๆนะคะ สอง หนึ่ง เป็น สอง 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 เป็น สี่ อ่ะ คูณไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก อ่ะ แล้วก็จุดๆๆก็คือไปเรื่อยๆนั่นเอง ต่อมาพหุคูณ ของ สาม คือ อ่ะ สาม หก เก้า สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ อ่ะ สาม แปด ยี่สิบสี่ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด สามสิบ เป็น สามสิบ อ่ะ แล้วก็ไปเรื่อยๆ อีกหนึ่งตัว พหุคูณของ สี่ อ่า มีอะไรบ้าง สี่ หนึ่ง เป็น สี่ สี่ สอง เป็น แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ แปด สามสิบสอง อ่ะ แล้วก็ไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ เลขมันจะเยอะหน่อย มันจะลายตาหน่อยนะคะนักเรียน อ่ะ คราวนี้ขั้นตอนต่อไปหาตัวคูณร่วมก็คือตัวคูณที่เหมือนกัน คราวนี้ต้องจับสามตัวนะคะ อ่ะ จับสามตัว มีตัวไหนบ้างที่เหมือนกันทั้งสามตัว อ่ะ ตัวแรกคืออะไรคะ สิบสอง ใช่ไหมคะ อ่า สิบสอง จับทั้งสามตัว อ่ะ ต้องเหมือนกันทั้งสามตัวนะคะ ต้องเหมือนกันทั้งสามบรรทัดนั่นเอง สิบสอง ต่อไปอะไรเอ่ย ต่อไป ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ อ่ะ เหมือนกันเนาะ ทั้งสามตัว อ่ะ แล้วก็มันจะมีไปอีกเรื่อยๆใช่ไหมคะ แต่ว่าเราไม่ได้หาต่อเนาะ เราไม่ได้คูณต่อ อ่ะ ไม่เป็นไร สองตัวก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้น อ่ะ ตัวคูณร่วม ของ สอง สาม และ สี่ ได้แก่อะไรบ้าง อ่ะ ตัวแรกคือ สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสี่ อ่ะ แล้วก็มีไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ แต่เราไม่ได้หาเนาะ ดังนั้น ตัวคูณร่วมน้อย หรือ ครน.นั่นเอง ของ สอง สาม และ สี่ คือ อ่า ตัวไหนคะที่น้อยที่สุด ตัวคูณร่วมที่น้อยที่สุดก็คืออะไรคะ อ่ะ ก็คือ สิบสอง นั่นเอง อ่ะ พอได้ไหมคะ อ่ะ อันนี้เป็นวิธีการหา ครน.โดยการหาตัวคูณร่วมนั่นเอง ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ KruNang ก็ขอจบ การอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ